บิ๊กติ๋มเล่าเบื้องหลังสโมสรหญิงชิงแชมป์เอเชีย 2024 หาคนจัดไม่ได้จน “โคราช” ต้องรับจบบิ๊กติ๋มชาญฤทธิ์วงศ์ประเสริฐเล่าเบื้องหลังสโมสรหญิงชิงแชมป์เอเชีย 2024 หาคนจัดไม่ได้ก่อนได้ “โคราช” รับจบวันที่ 13 กันยายน 67 ความเคลื่อนไหวการแข่งขันวอลเลย์บอลสโมสรหญิงชิงชนะเลิศแห่งเอเชียครั้งที่ 24 ประจำปี 2024 ระหว่างวันที่ 22 ถึง 29 กันยายน 2567 ณ อาคารชาติชายฮอลล์จังหวัดนครราชสีมาล่าสุดเรืออากาศโทชาญฤทธิ์วงศ์ประเสริฐรองประธานกิตติมศักดิ์ตลอดชีพและผู้อำนวยการบริหารสหพันธ์วอลเลย์บอลแห่งเอเชียเปิดเผยเกี่ยวกับกรณีนครราชสีมารับเป็นเจ้าภาพจัดสโมสรหญิงชิงแชมป์เอเชีย 2024 แต่ Thai ส่งแข่งเพียง1ทีมแต่เวียดนามกลับได้ส่งแข่ง2ทีมอาจารย์ชาญฤทธิ์เล่าว่า Thai รับรายการนี้กระทันหันเพราะว่าทางสหพันธ์วอลเลย์บอลเอเชียบริษัทวอลเลย์บอลเวิลด์ที่เข้ามาดูแลเรื่องการตลาดหาเจ้าภาพไม่ได้ท่านนายกสมพรก็ตัดสินใจรับเอามาจัดที่จังหวัดนครราชสีมาถึงแม้ว่าการเตรียมตัวจะกระชั้นเรามีเวลาแค่ 20 วันแต่ก็ได้รับความร่วมมือจากทางจังหวัดนครราชสีมาและจากช่องวันที่จะรับถ่ายทอดสดการแข่งขันในรายการนี้ทุกวันวันละ 4 คู่สาเหตุที่เราเป็นเจ้าภาพแต่เวียดนามได้ส่งแข่ง 2 ทีมเพราะจำนวนทีมที่เข้ามามันเกินแล้วทางเวียดนามก็ส่งเข้ามาก่อนเราก็เลยต้องยอมให้เขามาร่วม 2 ทีมคุณภาพทีมที่เข้าร่วมต้องเรียนว่านครราชสีมาคงเหนื่อยเพราะทุกทีมที่มาหนักมากโดยเฉพาะคาซัคสถานที่อยู่สายเดียวกับนครราชสีมาเบาหน่อยสายนี้ก็คือฮ่องกงอีกสายหนึ่ง4ทีมนี้ก็หนักทุกทีมอย่าง NEC ก็มีเพียวร่วมทีมอยู่ด้วยแชมป์ลีกเวียดนาม LP แบงค์นินบินที่มีตู้เย็นเหงียนทีบิกเตียนตัวดาราที่นึกอะไรไม่ออกก็โยนให้ตู้เย็นมาร่วมด้วยผมทราบว่าเขาดึงตัวของวริศราศรีทะเลิศเด็กดาวรุ่งของเราเข้าไปร่วมทีมอยู่ด้วย